บ้านไม่หรูหราพอ ยังไม่มีความสามารถลูกแก้ววิญญาณ งั้นท่านต้องเพิ่มเลเวลแล้วล่ะ ข้าจะแนะนำวิธีเพิ่มเลเวลอย่างรวดเร็วให้ทุกคน การเพิ่มเลเวลอย่างรวดเร็ว ท่านต้องล่ารางวัล quest ทั้งหมดที่มี เมื่อท่านเข้าสู่เกมในแต่ละวันให้ตรงไปที่รายการ quest เพื่อยอมรับ quest ประกอบและ quest หลักทั้งหมด คราวนี้ก็ได้ Experience แรกของวันแล้ว แต่จะให้ดีท่านต้องทำเพิ่มสักหน่อยใช่ไหม การเคลียร์ quest ในสถานที่ต่างๆ ท่านต้องแตะตรวจสอบในแต่ละพื้นที่ เพื่อรับ Experience และเงินเพิ่ม สุดท้ายก่อนจะออกจากระบบอย่าลืมรับหีบค่า Active รายวัน และบำเหน็จรายวันเพื่อจบวันของท่านใน Chimeraland แบบนั้นแหละได้เรียนรู้อะไรใหม่สักอย่างสองอย่างกันแล้ว